ค่ะหลายๆท่านนะคะก็อยากทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะคะแต่บางคนน่ะอาจจะมองว่าอุ๊ยมันเยอะเกินไปอุปกรณ์เยอะของเยอะลงทุนสูงใช่ไหมคะแต่บางทีอะค่ะถ้าเรามีไอเดียง่ายๆนะคะเราอาจจะมองหาสิ่งรอบๆในครัวเรือนนะคะที่เราเห็นกันอยู่ผลิตภัณฑ์ง่ายๆตามครัวเรือนแล้วเราก็เอามา apply ได้ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะนั่นก็คือเป็นขนมปังไส้ทะลักนั่นเองค่ะซึ่งตัวขนมปังไส้ทะลักเนี่ยวันนี้เลยทางมดก็จะเอาเป็นขนมปังที่สำเร็จรูปมาแล้วเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ไม่มีเตาอบไม่มีเครื่องตีแป้งหรืออะไรก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราสามารถหาซื้อในท้องตลาดได้เช่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำด้วยกัน3ไส้เลยนะคะก็คือเป็นไส้คาราเมลซีอิ๊วดำนะคะไส้พิซซ่านะคะแล้วก็ไส้ไก่ผงกะหรี่นะคะ เริ่มต้นที่ไส้คาราเมลซีอิ๊วดำก่อนเลยค่ะหลายๆท่านอาจจะมองว่าอุ้ยซีอิ๊วดำเนี่ยเอามาทำขนมได้หรออะค่ะด้วยตัวนี้นะคะซีอิ๊วดำสูตร1ตาเด็กสมบูรณ์ค่ะตัวนี้ของเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงมาเคี่ยวนะคะจนเกิดสีและได้กลิ่นรสคล้ายๆคาราเมลเลยค่ะแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีทั้งรสชาติหวานนะคะแล้วก็มีความเค็มมาตัดนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรสชาติจะคล้ายๆอะไรก็ให้หลายๆท่านนึกถึงเลยว่าเป็น salted caramel นะคะเป็นไอศครีม salted caramel ก็คือจะมีรสหวานนะคะหอมกลิ่นคาราเมลแล้วก็มีความเค็มมาตัดเลี่ยนค่ะเดี๋ยวยังไงเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราเซตเตาค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำตาลทรายก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วดำสูตร1ตาเด็กสมบูรณ์นะคะ ที่เราใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอะค่ะเพื่อให้โครงสร้างของตัว ซอสคาราเมลเราอะค่ะมีความข้นเพิ่มมากอีกนะคะเพราะนี่อาจจะแบบไม่ได้ข้นมากเพียงพอนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟ ไม่แรงมากนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมากเกินไปอะค่ะตัวน้ำตาลของเราจะไหม้ง่ายขึ้นแล้วอาจจะเกิดรสขมที่มากเกินไปอะค่ะมากกว่าความเป็นคาราเมลนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะคะถ้าสมมุติว่า เราอยากให้ต้นทุนเราลดลงมาใช่ไหมคะเราก็จะใส่เป็นตัวของนมสดนะคะแล้วอาจจะเพิ่มแบะแซเพิ่มเข้าไปนะคะเพื่อให้เขามีความข้นหนืดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราจะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็จนมันเป็นฟองนะคะก็ดูจนฟองเขาละเอียดนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเป็นฟองละเอียดแล้วนะคะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนยนะคะ โอเคแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อเนยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะเพราะว่าถ้าเขาเย็นตัวเนี่ยเขาจะมีความข้นหนืดมากขึ้นค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวอื่นกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ผัดผงกะหรี่นะคะซึ่งเดี๋ยวจะทำเป็นไส้ของขนมปังด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะอย่างผลิตภัณฑ์ iChef ของเรานะคะก็คือของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อเพสนะคะก็คือเป็นน้ำนั่นเองค่ะเป็นคล้ายๆน้ำพริกนะคะ ทำให้เวลาผสมหรือเอามาทำปรุงอาหารนะคะก็จะง่ายขึ้นนะคะเข้าส่วนผสมได้ง่ายขึ้นค่ะ ฉีกเป็นซองนะคะแล้วก็มาผสมกับไข่ไก่นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ และอีกอย่างการที่เราใช้ซอสหรือเครื่องปรุงต่างๆค่ะที่สำเร็จรูปแล้วนะคะหนึ่งคือสิ่งสำคัญเลยเราจะควบคุมคอสเราได้เหมือนกันนะคะจะทำให้เราควบคุมปริมาณต้นทุนเราได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มผัดเลยนะคะเราก็จะใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ค่ะตามด้วยหอมใหญ่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราผัดจนเขาใสนะคะก็คือสุกนั่นเองค่ะ ก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงผัดนะคะ อันนี้เราก็พยายามยีเนื้อไก่นะคะ ให้ไม่เป็นก้อนเพราะเวลา ทำไส้ขนมหรือไส้อาหารอะไรต่างๆก็ตามอะค่ะทำเป็นชิ้นเล็กนะคะจะทำให้เราห่อง่ายจะทำให้เราใส่ได้ง่ายนะคะแล้วมันจะดูอาหารนะคะฟูนะคะ ดูน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ ค่ะทีนี้ไก่ก็พอแหลกแล้วนะคะก็ไม่ติดกันเป็นก้อนมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวนี้ไปเลยนะคะ ก็คือไอเชฟผัดผงกะหรี่นะคะที่เราผสมกับไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวก็คนไวๆค่ะ แล้วเมื่อไข่สุกนะคะเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพักไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราทำไส้อื่นต่อนะคะ ค่ะส่วนไส้สุดท้ายนะคะก็เป็นไส้ที่ popular มากเลยนะคะก็คือไส้พิซซ่านะคะแต่หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยไส้พิซซ่าเนี่ยทำอย่างไรทำยากไหมนะคะ เราทำง่ายๆตามสไตล์บ้านๆของเราเลยนะคะก็ส่วนผสมเลยก็คือจะมีซอสพริกนะคะแล้วก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะใช้อัตราส่วนคือซอสพริก2ส่วนซอสมะเขือเทศ1ส่วนนะคะแล้วก็จะมี ออริกาโน่นะคะอันนี้จะให้กลิ่นงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวอันดับแรกนะคะเราจะมาผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นะคะ วันนี้เราก็จะมีตัวของแฮมนะคะ หรือถ้าใครชอบ ไส้กรอกก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะพอหอมเริ่มใสเริ่มสุกนะคะ เริ่มวาวขึ้นเราก็จะใส่ตัวแฮมเลยนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ ใส่ซอสพริกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราผัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวออริกาโน่นะคะ เพิ่มกลิ่นค่ะ ผัดต่อนะคะ แล้วขั้นตอนนี้ค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราอยากให้ไส้เราอยู่ได้นานขึ้น เราสามารถผสมเอาแป้งมันกับน้ำนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ ก็จะทำให้ไส้เราเนี่ยมีความข้นหนืดมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าทานสดเลยนะคะ ขายสดๆทานสดๆก็คือก็ไม่ต้องใส่น้ำแป้งก็ได้ค่ะ อ๋อแล้วก็การที่เราจะทำ ไส้ต่างๆนะคะ เมื่อทานคู่กับแป้งจะเป็นขนมปังก็ดีจะเป็นซาลาเปาก็ดีนะคะ อันนี้เราจะต้องผัดให้ไส้เขาอะค่ะ มีรสชาติเข้มข้นขึ้นมาอีกหนึ่ง step เขาเมื่อเวลาทานคู่กับแป้งแล้วอะค่ะ รสชาติเขาจะได้ไม่จืดไปนะคะ โอเคนี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพอเดี๋ยวเราพัก เดี๋ยวเราใส่จานนะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนประกอบร่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ไส้กันนะคะ แต่ที่สำคัญเลยในการทำอาหารความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้น ก็จะแนะนำทุกท่านว่าเวลาเราทำอาหารนะคะ เมื่อเราสัมผัสอาหารที่เราจะรับประทานแล้วนะคะ เราก็ควรจะมีถุงมือในการป้องกันหรือถ้าไม่มีถุงมือเราก็ควรจะต้องล้างมือทำความสะอาดนะคะอันแรกเลยเดี๋ยวเราจะใส่เป็น ไส้นี่ก่อนนะคะ เป็นไส้ผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็ไส้พิซซ่านะคะ ไส้พิซซ่าเนี่ยค่ะอาจจะสามารถเสิร์ฟอย่างนี้ได้หรือว่าจะ ราดมายองเนสก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากชอบชีสนะคะ อยากเพิ่ม value ให้สินค้านะคะ ก็ใส่ชีสไปนะคะ เดี๋ยวโรยชีสแล้วเดี๋ยวเราไปอบต่อสักหน่อยนะคะ อันนี้เราใส่ไว้ก่อนค่ะ ค่ะแล้วไส้สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้คาราเมลซีอิ๊วดำนะคะ คนหน่อยนะคะ ในตัวนี้ค่ะเราสามารถโรยถั่วนะคะ ไปได้เลยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติอยากให้สวยงามก็อาจจะเป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ หรือว่าถ้าเอาลด cost ด้วยอะไรด้วยนะคะ เราก็ใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็โรยถั่วให้ดูน่าทานหน่อยนะคะ ค่ะเราก็จะได้ขนมปัง3หน้านะคะ ค่ะก็เมื่อกี้นะคะก็ได้นำตัวไส้พิซซ่านะคะไปอบนะคะนำชีสไปอบแล้วหน้าตาก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะได้เป็นไอเดียให้กับใครหลาย ๆ ท่านนะคะ เพราะว่าทำไม่ยากเลยนะคะทำง่ายด้วยแล้วก็ด้วยหน้าตาที่เราตกแต่งออกมาให้สวยงามนะคะ เราก็น่าจะขายได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือถ้าใครมีปัญหานะคะ หรืออยากปรึกษานะคะ ก็สามารถปรึกษาได้ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ คณะอุตสาหกรรมอาหารค่ะ หรือถ้าใครอยากดูสูตรอาหารนะคะ หรืออยาก สอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ ของเด็กสมบูรณ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปทักทายกันได้ที่เด็กสมบูรณ์แฟนเพจนะคะ ใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์เด็กสมบูรณ์ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ